แกงกะดูกมะระยอดชะอมเห็ดค่ะ ใส่วุ้นเส้นค่ะทุกคน นี่ค่ะ เราจะใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะทุกคน แกงวุ้นเส้นใส่กระดูกค่ะ มีมะระ หัวไชเท้า แครอท แล้วก็เห็ดค่ะ น่ากินมากค่ะทุกคน ยอดชะอมอ่อนค่ะ นี่ แกงเสร็จแล้วค่ะ นี่ น่ากินมาก มาทานข้าวกันค่ะทุกคน นี่ค่ะ น่ากินมากค่ะ อันนี้ก็เราตักเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน นี่น่ากินมากเลยค่ะ มาทานข้าวกันค่ะทุกคน